สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Roong จะมาพูดเรื่องสมดุลชีวิตทั้ง 6 ด้านนะคะ คนเรานะคะ ควรตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สมดุลทั้ง 6 ด้าน ได้แก่ 1. การงานและการเงิน 2. สุขภาพและร่างกาย 3. การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง 4. ครอบครัวและความสัมพันธ์ 5. สังคม 6. จิตวิญญาณค่ะ สมดุลชีวิตนี้เปรียบเหมือนล้อจักรยานนะคะ หากเกิดความไม่สมดุลกันของซี่ล้อจักรยานนะคะ จะทำให้ล้อหมุนอย่างบิดเบี้ยว หรืออาจชำรุดเสียหายได้นะคะ หากเกิดความไม่สมดุลมากๆนะคะ ล้อจักรยานนั้นก็ไม่อาจหมุนหรือขับเคลื่อนต่อไปได้อีกเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ หากเราทุ่มเทด้านการงานและการเงินมากเกินไปนะคะ จนไม่ดูแลสุขภาพและร่างกายของเรานะคะ ถึงเราจะมีเงินมากมาย แต่ถ้าสุขภาพเราแย่ เราต้องนอนโรงพยาบาล เราต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลมากมาย และเราจะไม่มีความสุขกาย สุขใจเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องรักษาสมดุลทั้ง 6 ด้านให้ดีนะคะ
ด้านที่หนึ่ง
ด้านการงานและการเงินนั้น งานทุกอย่างนะคะ มีค่าหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแม่บ้าน งานดูแลเลี้ยงลูก ดูแลครอบครัวทำความสะอาดบ้านนะคะ บางคนนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ย ต้องลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลลูก มาดูแลบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างนะคะสำคัญหมดค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เราเองที่เป็นผู้หญิงนะคะ ควรจะหางานเล็กๆน้อยๆทำค่ะ เป็นรายได้ของเรา อาจจะเป็นทำขนมขาย หรือว่าอาจจะขายของออนไลน์ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ด้านที่2นะคะ สุขภาพและร่างกายค่ะ เราควรจะดูแลสุขภาพและร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ อย่าละเลย สุขภาพและร่างกายของเรานะคะ หลักสำคัญเลยก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่าทานอาหารมากเกินความจำเป็นนะคะ พยายามรักษาสุขภาพ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ด้านที่3นะคะ การเรียนรู้และพัฒนาตนเองค่ะ สมัยนี้นะคะ ด้วยความที่ โลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าถึงผู้คนอย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆ จึงมีมากมายค่ะ อย่างเช่น การฝึกภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะคะ สมัยนี้นะคะ คอร์สเรียนต่างๆก็มีให้ลงเรียนมากมายค่ะ สามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ด้านที่4ค่ะ ครอบครัวและความสัมพันธ์ค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็น เรื่องจำเป็น เป็นความสุขในชีวิตเลยนะคะ ด้านคู่ครองนะคะ เราจะต้องเลือกคู่ครองที่ทำให้เรา รู้สึกดีมีความสุขนะคะ หากบางครั้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ต้องไม่ถึงขั้น ลงไม้ลงมือหรือว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงเป็นประจำนะคะ หากมีเรื่องใดที่เราจะให้อภัยกันได้ ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรนะคะ เราก็ให้อภัยกันค่ะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีของ ครอบครัวไว้นะคะ และเลี้ยงดูบุตรหลานให้ดี ให้เขา เล่าเรียนเท่าที่เราจะสามารถส่งเสียเขาได้นะคะ คำพูดที่เราใช้กับคนที่เรารักนะคะ ควรเป็นคำพูดที่สุภาพและ นุ่มนวลค่ะ อย่าใช้ คำพูดที่จะทำให้เกิดความโกรธเกลียดขึ้นมาในครอบครัวนะคะ ด้านสังคมนะคะ เป็นด้านที่5ค่ะ เราควรเลือกอยู่ในสังคมที่ ใช่สำหรับเรานะคะ ก็คือสังคมที่ดี สังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนที่ดีค่ะ หากว่า เป็นไปได้นะคะ เราควร ช่วยสนับสนุนสังคมด้วย เพื่อให้สังคมพัฒนาดียิ่งขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นสละ แรงกายหรือสละ กำลังเงินเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยพัฒนาสังคม เราก็ควรจะทำค่ะ และอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราควรเลือก อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี อยู่ในสังคมที่ดีค่ะ เพราะสังคมที่ดี สังคมที่มีความคิดที่ถูกต้องนะคะ จะนำพาชีวิตเรา ไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ด้านจิตวิญญาณนะคะ เราควรจะคิดดีทำดีค่ะ จงระวังความคิดนะคะ เพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูด เพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำ เพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัย จะกำหนดโชคชะตาค่ะ หากคิดแบบชาวพุทธแล้ว เราสามารถใช้ศีลห้ากำหนดในการดำเนินชีวิต ของคนปกติทั่วไปได้ ศีล5ข้อที่ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวง รวมถึงการทำร้ายสัตว์หรือมนุษย์ด้วยนะคะ ข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ รวมถึงการเบียดบัง ฉ้อราษฎร์บังหลวง เอาเปรียบผู้อื่นด้วย ข้อ 3 ไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ข้อ 4 เว้นจากการพูดคำเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด หรือพูดให้คน แตกความสามัคคีกันนะคะ ข้อ 5 เว้นจากการดื่มน้ำเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ สมดุลชีวิตทั้ง 6 ด้านค่ะ ซึ่งเราควรจะรักษา สมดุลทั้ง 6 ด้านนี้ให้เกิดในชีวิตของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ลำดับต่อไปนะคะ เป็น Vlog การปล่อยปลาค่ะ ซึ่ง Roong ได้ไปซื้อปลาที่ตลาดมา ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วจึงนำมาปล่อย ที่แหล่งน้ำ ใกล้กับ คลองชลประทานค่ะ หลังจากที่ปล่อยปลาทั้งหมดแล้ว Roong ก็ยืนรอดูอยู่สักพักหนึ่งนะคะ หมาเห่า Roong เนี่ยแหละค่ะ แต่หมาไม่ได้เข้ามาใกล้นะคะ เพราะว่าดูแล้วหมาก็กลัว Roong อยู่เหมือนกันหมานี่เดินตามมาถึงรถเลยนะคะ แต่ Roong ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ จะเป็นภาพนี่ค่ะ ดอกผักตบชวานะคะ เห็นว่าสวยดีค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากค่ะ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ